ที่นี่สร้างแรงบันดาลใจจึงใช้สโลแกนว่าล้านความรู้ล้านความคิดล้านจินตนาการล้านความสุขที่เกิดจากการดูร้านของเล่น
วันนี้ผมและ The Passport เดินทางมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรากำลังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ล้านของเล่น ตามผมไปพบกับอาจารย์เกริก ยุ้นพันธ์กับเรื่องราวดีๆของสถานที่ที่ให้ความสุขและแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่มาเยือนกันดีกว่าครับ
แรงบันดาลใจก็คือเมื่อตอนหนุ่มเป็นคนทำหนังสือสำหรับเด็กและวาดภาพประกอบหนังสือเด็กและสำหรับเด็กแล้วก็ได้รางวัลนอมาที่ญี่ปุ่น ตอนไปรับรางวัลเนี่ยเราอายุยังน้อยเขาก็เลยให้โอกาสอยู่ญี่ปุ่นเพื่อเรียนรู้ภาพประกอบสามเดือน ระหว่างที่อยู่เนี่ยเจ้าหน้าที่ของยูเนสโกเนี่ยพาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ของเล่นที่เมืองฮาโกเน่ ตั้งแต่วันนั้นรวมเวลาก็ใกล้สี่สิบปีแล้วเก็บของเล่นจนถึงทุกวันนี้ การเป็นครูสามารถที่จะสร้างสมให้เราเนี่ยเดินหน้าที่จะรับไม้ต่อมาเป็นคนทำพิพิธภัณฑ์ ดังนั้นทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมดเลย มันเป็นโลกของเกี่ยวข้องกับเด็ก ดังนั้นชีวิตเนี่ย ก็จะต้องอบอวลแล้วก็เป็นวนลูปเหมือนกับเป็นผู้ที่ดูแลแล้วก็ส่งต่อให้เด็กมีความสุขและได้ความรู้ อาจารย์เกริกทำพิพิธภัณฑ์ตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีเนี่ย แสนจะอบอุ่น คนไทยปลื้ม คนต่างชาติใช้คำเหมาะสมกับที่นี่ว่า Amazing ของเล่นเนี่ยในประเทศไทยถ้าเห็นเป็นรูปธรรมเนี่ยมีมาตั้งแต่ยุคหินหรือยุคดินเก่าก่อนประวัติศาสตร์ เช่นตุ๊กตาที่ปั้นเป็นตัวนกหวีดสมัย Ayutthaya เป็นตัวตุ๊กตาเป็นเด็กอุ้มไก่ถ้ายุคเฟื่องฟูและใช้วัสดุแบบสมัยใหม่ผ่านกระบวนการทางอุตสาหกรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสหรือญี่ปุ่นเนี่ยจะทำก่อน แต่แท้ที่จริงคนไทยก็ทำ เริ่มเห็นเป็นรูปธรรมโดยห้างเนรมิตเพราะตีคำว่า by เนรมิตแต่เป็นของคนไทยเนี่ยตั้งแต่ยุคสมัยรัชกาลที่เจ็ดแล้ว ของที่เข้ามาพิพิธภัณฑ์เนี่ยมีผู้มาบริจาคแต่อาจารย์เกริกขอปฏิเสธไม่รับไม่ใช่อะไรมันเป็นเรื่องที่เจ้าของพิพิธภัณฑ์คืออาจารย์เกริกเองเนี่ยเลือกอย่างชิ้นที่ชอบแล้วเอามาใส่ดังนั้นพิพิธภัณฑ์ของอาจารย์เกริกจะไม่มีไทม์ไลน์แล้วสีสันของของใหม่ มันช่วยดึงของที่มันโทรมและสีสันจืดชืดของของเก่าให้เหมือนประหนึ่งมีชีวิตในรอบ สิบสอง ปีผมถึงไม่ได้เปลี่ยนกระบวนการคิดหรือวิธีคิดที่เคยคิดมาตั้งแต่ต้น พิพิธภัณฑ์ของอาจารย์เกริกเนี่ยถามว่าน่าสนใจอะไรบ้างมันน่าจะเป็นเรื่องตื่นตาตื่นใจทุกอย่างเพราะว่าพอ ผู้ใหญ่มาเห็นก็จะเห็นข้าวของเครื่องใช้อย่างเช่นเครื่องกระเบื้องเนี่ยแค่เฉพาะเครื่องกระเบื้องอย่างเดียวก็ทำให้สนุกแล้วเนี่ยดูสิประดาน้ำในเกาะเมืองเนี่ยเอามาขายผมกระสอบปุ๋ยละแปดสิบบาท
อืม
แล้วก็ตอนผมเก็บเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมจะเก็บไปเพื่ออะไร แต่เหมือนช่วยเขาซื้อและนี่มีอายุตั้ง สี่ร้อย ห้าร้อย ปีที่เขาเรียกว่ายุคหมิงคือยุค Ayutthaya นี่ประมาณ
อืม
แปดสิบ เก้าสิบ ปีอันนี้ก็ชิดร้อยปีเพราะว่าของเล่นทำจากดินจากหินจากไม้จากกระดาษจากเซลลูลอยด์แล้วค่อยมาเป็นสังกะสีเซลลูลอยด์มาก่อนเซลลูลอยด์เป็นพลาสติกยุคแรกในพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันมีเสน่ห์ทั้งหมดเลยไม่ใช่แค่เราเราเราจงใจหรือเฉพาะเจาะจงว่าอุ๊ยพอมาพิพิธภัณฑ์แล้วเราต้องดูชิ้นนั้นชิ้นนี้แล้วพอมาแล้วคุณอาจจะเริ่มไปสนใจ สิ่งที่ไม่ใช่ของเล่นอีกก็ได้ชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นของหายากนะ
โอ้
รถแข่งเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับจำลองรถแข่งจริงๆเห็นไหมเครื่องจักรมันยังเป็นลูกสูบอยู่เลยแล้วก็
รถแข่ง ครับ
สะท้อนประวัติศาสตร์ยังไงของเล่นน่ะ
ครับฮะ
ดังนั้นของเล่นสะท้อนประวัติศาสตร์
ครับ
แต่ละยุคแต่ละสมัยที่ทำเหมือนเสมือนจริง คนญี่ปุ่นมาคนญี่ปุ่นชอบมากแล้วก็ตื่นเต้นกันมากผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนที่ซื้อซื้อโดยที่ไม่ได้ทันคิดว่าโอ๊ยมันเยอะแล้วเยอะแล้วเห็นแล้วก็ซื้อเห็นแล้วก็ซื้อเพราะแต่ก่อนนั้นถูกตัวหลักเป็นหลักร้อยผม แบกใส่ไหล่แล้วก็เดินขึ้นรถตุ๊กๆกลับบ้านเนี่ยคนมองผมกันทั้งตลาดอ่ะ นี่คืองานสไตล์ผม
ครับ
พอถึงเวลาคนรุ่นหลังที่เขารับไม้ต่อเขาก็จะได้รู้เลยว่าอ๋อเมื่อยุคการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์มันก็คนที่เขาทำพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาเป็นนักวาดภาพประกอบแล้วก็เขียนตามสไตล์ของเขาที่เราเรียกกันว่า
มี
naive art แล้วพอถึงเวลาแล้วเราทำช่วง ในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่เก้าเราก็เหมือนกับ ต้องระลึกถึง พระคุณของในหลวงที่ที่เราเป็นประชาประชาชนอยู่ในประเทศชาตินี้นี่คือของเล่นสมัย
ครับ ครับ ของของเล่นโบราณ
Ayutthaya เป็นเทอราคอตตาเป็นดินกระเบื้อง สี่ร้อย ปีขึ้นไปอันนี้เป่าแล้วมีเสียงด้วยเป็นนกหวีดเป็นปลาโบราณอันนี้ของเล่นสมัยสุโขทัยเป็นเซรามิกเออเห็นไหมของเล่นเนี่ยวัสดุของเขาพิถีพิถันแตกต่างกัน ภรรยาผมเนี่ย เขาบอกว่าเราควรจะหาของที่มันเหมือนกับยุคสมัยเราตอนเด็กๆเพราะคนจะโหยหาเด็กมีความสุขมาก
ครับ มาหยิบมาจับมาหยิบมาจับเล่นได้ด้วย
จะได้ไม่ลืมเราด้วย ได้หยิบจับเล่นใช่ของเล่นต้องหยิบจับเล่น
จับ
มันมันเกิดความสุขและอิ่มใจก็ได้หยิบแตะจับสัมผัสและเคลื่อนไหวได้เล่นคนเนี่ย
ครับ
ถ้าจะเป็นคนแข็งแรงและเป็นคนเก่ง อ่านหนังสืออย่าหยุด กินอาหารอร่อยอร่อยแม้กระทั่งอาหารพื้นบ้านแต่ต้องสะอาด เดินทางท่องเที่ยวเปลี่ยนฉากชีวิต ฟังดนตรีดีๆ เพื่อเกิดการคิดและจินตนาการที่ดี
ครับ
แล้วไปพิพิธภัณฑ์ภูมิใจในความเป็นชาติพันธุ์ อ่านหนังสือกินอาหารเดินทางท่องเที่ยวฟังดนตรีแล้วไปพิพิธภัณฑ์
ครับ
ถ้าทำได้ห้าอย่างอย่างที่อาจารย์เกริกบอก เมืองไทยใหญ่อุดม ดินดีสมเป็นนาสวนเพื่อรักเราชักชวนร่วมช่วยกันมุ่งมั่นทำ
ครับ
ผมร่วมแล้ว คุณพร้อมร่วมหรือยัง